สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ลุงอ้วนดิ้นสุดตัว วอนขอให้ส้มลืมอดีตทวงบุญคุณแดงเคยยกมือให้พิธา2 ครั้งเตือนส้มถ้าเลือกน้ำเงินอ้างเขากระโดงจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอให้ส้มคิดและตัดสินใจให้รอบคอบ บิ๊กเต่ายอมรับมีอดีตผู้อำนวยการพศตลกชื่อดังถือครองโฉนดที่ดินแทนอดีตพระอรงกฎอ๋อ ส่วนสมปองยังอยู่ในข่ายถูกดำเนินคดีแม้จะอ้างว่าเป็นการยืมเงินและคืนไปบางส่วนแล้วขณะที่วงพิงค์แพนเตอร์ประสานเข้าพบตำรวจเร็วๆนี้ สื่อกัมพูชารายงานประยุทธ์แคนดิเดตมาแรงลุ้นเป็นผู้นำไทยคนใหม่หน้าเก่า ชี้ต่อลุงตู่อาจเป็นกาวใจไทยกัมพูชา ลุงตู่มาแรงเลย ใช่เสก็ลุงตู่จะได้ยกแผ่นดินให้มึงไงมันอยู่มา10 ปีไง อนุมัติสร้างบ่อนคาสิโนในพื้นที่ของไทย ด้านด่านสายตะกู ด่านสายตะกูบุรีรัมย์ช่องสงาม แผนที่เป็นของไทยแต่อนุญาตให้เขมรมันปลูกสร้างคาสิโนลุกล้ำแผ่นดินไทย ไอ้สัตว์ เจ้าหน้าที่ทหารภาค2ตึงกำลังเข้มชายแดนเจ้าหน้าที่พิชิตป่าหนุนเสริมพื้นที่หลังเขมรขนอาวุธหนักประชิด อาลิสาคำใส คอมเมนต์มาว่าคุณคะ ไม่ต้องเลือกใครแล้วเขาก็กลับไปผสมพันธุ์เอามันแน่นอนค่ะพี่ มันไม่มีสสเสียงข้างมากในสภาหรอก มันเป็นผสมพันธุ์อยู่แล้วค่ะพี่การเมืองไม่มีศัตรูและมิตรแท้ถาวรผลประโยชน์ลงตัวเขาก็ร่วมผสมพันธุ์กัน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีทางเดียวอ่ะก็คือให้พรรคประชาชนร่วมกับพรรคเพื่อไทย แล้วพรรคประชาชนเนี่ยมันจะได้ดีเพราะมันจะได้เป็นรัฐบาลไปทุกสมัยเลย แต่ถ้ามันยังโง่มันไปเลือกภูมิใจไทย ภูมิใจไทยไม่มีนโยบายอะไรที่เป็นรูปธรรมและภูมิใจไทยมีสสแค่69คนพรรคประชาชนมี142ก็ต้องเอาพรรคประชาชนทักษิณมันมีเงินตั้งเกือบ500,000 ล้านมันมีเงินที่จะลงเลือกตั้ง ภูมิใจไทยมันไม่มีพรรคประชาชนก็ไอ้ธนาธรมีแค่5,000 ล้านแล้วธนาธรมันโดนเพิกถอนสิทธิ์อีกหลายปีกว่ามันจะได้มาเป็นนายก ตอนนี้ก็ร่วมผสมพันธุ์ไปก่อน ร่วมผสมพันธุ์ไปก่อนแล้วก็บริหารเขาเลือกพรรคประชาชนมาเพื่อจะมาบริหารไม่ได้ให้มาเป็นฝ่ายค้านพูดแค่5 นาที มันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ผลไอ้โพลมาเนี่ยมันแพ้หมดพรรคประชาชนหลังสงครามมาเนี่ยมันให้อีช่อตอแหลมาออกทีวีทุกช่องแล้วก็มาด่าทหารจนคนเกลียดมันทั้งประเทศให้โรมรังสิมันมาให้สัมภาษณ์หนังข่าวด่าทหารไทยด่าว่าต้องให้เงินเนี่ยเด็กเขมรมาเรียนในไทยฟรี เงินตั้ง 3,000 ล้านนะรวมอาหารกลางวันด้วย ต้องเอาทหารเขมรที่รบกับไทยเนี่ยมารักษาในโรงพยาบาลไทยฟรีรู้หรือเปล่าว่าหมอกับพยาบาลเขากลัวจะตายเขากลัวว่าไอ้พวกนี้แกล้งปลอมมาป่วยแต่มาถึงมาวางทุ่นระเบิดใส่เขา มันโง่ปากหมา แล้วก็ไอ้เหลือกวิโรจน์ เสือกเลยทุกงานออกมาให้สัมภาษณ์ยิ่งพูดคะแนนพรรคมันก็ยิ่งลดและช่วงที่มีสงครามอ่ะประชาชนทั้งประเทศเขาว่าไปช่วยเหลือทหาร เอาอาหารเอาเสบียงไปส่งแต่ไอ้พรรคเคียนี่ออกมาพูดด่าทหารตลอดเวลาเข้าข้างเขมร แล้วพอออกมาแล้วว่ากรุงเทพมันไม่ได้แม้แต่คนเดียวสสพรรคมันน่ะ คนเขาไม่เลือก เลือกมาแล้วเสียของไม่ได้บริหารประเทศมีแต่มาพูดปะตอแหลในสภา แล้วก็โดนเขาฟ้อง แล้วมันไปเป็นรัฐมนตรีนะมันจะได้มีเงิน จะได้มีโชว์ผลงานเขาเลือกมาเพื่อมาทำงานไม่ได้เลือกมาให้มาตอแหลในสภาเข้าใจหรือเปล่าคุณอลิสา คุณจะบอกว่าพรรคหนึ่งมันจะบริหารประเทศได้ยังไงเรา ก็มันต้องเสียงข้างมาก ก็มันไม่มีพรรคไหนได้เสียงข้างมากเป็นพรรคเดียวไง ทหารเขมรถ่ายรูปกับปืนใหญ่สนามลากจูงโซเวียตแบบ D20 152 mm อายุ 72 ปีในคลังเก็บ ภูมิธรรมเผยขณะนี้ทั้งหมดอยู่ที่พรรคประชาชนต้องตัดสินใจซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่พรรคประชาชนจะต้องเลือกนายกจากนอกพรรคอยากให้รอบคอบ ฉันเห็นด้วยกับภูมิธรรมอันนี้ฉันเห็นด้วยกับเธอนะภูมิธรรม บิ๊กอ้วนฉันเห็นกับเธอ เพราะว่าพรรคประชาชนถ้ามันไปเลือกภูมิใจไทยอ่ะไอ้อนุทินน่ะ มันมีแค่สส69 คน69 คนก็เป็นงูเห่าที่ไปเอามาจากพรรคอื่นด้วย บางคนนะไม่ได้ทั้งหมด แล้วก็มันมีผลงานอะไร ตั้งแต่มันเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขตอนไอ้ประยุทธ์เป็นนายกตอนนั้นมีโควิด มันก็เอาวัคซีนเหี้ยอะไรไม่รู้มาฉีดให้คนไทยซื้อมาหลายหมื่นล้านตอนนี้ทิ้งไปตั้งเยอะเพราะมันหมดอายุ แล้วพอมันมาเป็นไอ้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็ให้มันเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมันมีผลงานอะไร วันนั้นนะกูไปช่องบกกูเอาอาหารไปให้ทหารไปประชาสัมพันธ์ช่องบกเพื่อให้คนเอาอาหารไปบริจาคเยอะเพราะกูไปไลฟ์สดให้ มันก็ไปมันนั่งเฮลิคอปเตอร์กูขับรถยนต์ไป มันไปถึงแล้วมันก็กลับมันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยจนหลังจากนั้น2 อาทิตย์ที่กูไปช่องบกแล้วอุ้งอิงไปอุ้งอิงก็ไปดูบังเกอร์แล้วชาวบ้านเขาบอกเนี่ยชาวบ้านเนี่ยออกเงินแล้วสร้างบังเกอร์ขึ้นมาเองแล้วอุ้งอิงเขาก็เลยบอกว่าอ้าว ทำไมไม่ของงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทยมีงบประมาณ เนี่ยดูสิมันเหี้ยขนาดไหนไอ้อนุทินน่ะ มึงไปเยี่ยมแล้วมึงไม่สร้างบังเกอร์ให้ประชาชนเลยอะ แล้วอุ้งอิงก็มาฟ้องพ่อมันในทักษิณไอ้ทักษิณก็ปลดเลย ปลดไอ้อนุทินเลยแล้วให้มันไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขกับสำนักนายก คือแลกกระทรวงเดียวให้มันได้2 กระทรวงมันไม่เอามันลาออกแล้วมันก็ไปปาสายไปด่าว่า ขายชาติขายชาติด่าอุ้งอิงด่าทักษิณว่าขายชาติแล้วมันได้เป็นรัฐบาลทุกครั้งอ่ะมันได้เป็นรัฐมนตรีทุกครั้งก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนให้มันเป็นรัฐมนตรี มึงจะเลือกใครพรรคประชาชนไอ้โง่ไอ้ควาย ถ้ามึงไปรักภูมิใจไทยนะมึงไปตายซะเถอะ ประชาชนที่เขาเลือกมึงมาเขาจะให้มึงมาทำงานไอ้ควาย อนุทิน นโยบายมันน่ะ โกหกตอแหล ชนะเลือกตั้งอ่ะเพราะไปหลอกประชาชนว่าปลูกกัญชาแล้วได้โลละ3 ล้านตอนนี้กัญชาขายได้โลละพันแล้วพอเพื่อไทยมาให้เป็นยาเสพติด ชาวบ้านที่ปลูกกัญชากลัวเจ๊งกันเป็นแสนล้าน ล้มละลายเป็นแสนคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นพันคนฆ่าตัวตายไปแล้วหลายร้อยคนเพราะว่านโยบายของไอ้ อนุทินนี่แหละมันหลอกประชาชนให้เลือกมันไงปลูกกัญชาได้โลละ3 ล้านเนี่ย มันมีที่ไหนอ่ะได้โลละพันตอนเนี้ยของพันไทยถ้าต่างชาติก็ได้โลละหมื่น นี่เจ๊งกันทั้งประเทศเพราะนโยบายของมันแน่ รู้หรือเปล่าไอ้พรรคประชาชน ใช้สมองไอ้ธนาธร อย่างโง่ มึงดูลูกไอ้บรรหารเลย มันมีที่อะไรทำงานไม่เป็นเลยแค่กระทรวงที่มันรับผิดชอบอ่ะจับขอทานเขมรมันยังไม่มีปัญญาจับเลยคนไร้บ้านมันยังไม่มีปัญญาหางานให้เขาทำเลยปล่อยให้คนไร้บ้านอยู่เต็มเลยสนามหลวง มันได้เป็นรัฐบาลทุกสมัยได้เป็นรัฐมนตรีทุกสมัย มึงต้องทำตัวอย่างนั้นไอ้ธนาธรมึงจะมาโง่จะมางี่เง่าบอกว่ากูจะรอให้พรรคกูเนี่ยชนะพรรคเดียวเป็นรัฐบาลมึงรอตายแล้วเกิดอีก10 ชาติก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะเป็นพรรคเดียวเป็นรัฐบาลน่ะ มึงไม่ได้มีเงินมึงไม่ได้มีอำนาจบารมี ผู้มีอำนาจสูงสุดกับสลิมเขาไม่ได้สนับสนุนมึงมึงจะเป็นได้ยังไง มึงต้องคิดถึงความเป็นจริงไอ้ธนาธรไอ้เท้งหัวหน้าพรรคประชาชน เขาเลือกพวกมึงมาทำงานไม่ได้เลือกพวกมึงให้มาตอแหลในสภา ตอแหลก็ได้แค่5 นาที แล้วก็โดนคนนั้นฟ้องโดนคนนี้ฟ้องมันจะมีประโยชน์อะไร มึงก็มาเป็นรัฐบาลแล้วก็มาบริหารเลยถ้ามึงมีผลงานคราวหน้าเขาเลือกมึงแน่ ต่อให้เลือกตั้งเขายุบสภาวันนี้เลือกตั้งใหม่มึงก็แพ้เพื่อไทยมา มึงไม่มีทางชนะเขาหรอก ทักษิณเขามีบารมีเขามีเงินตั้ง500,000 ล้านธนาธรมีแค่5,000 ล้านธนาธรขี้เหนียว พรรคมึงสสไม่มีตังค์สักคน ทำงานไม่เป็น ก็ลงมือทำเลย จะได้มีผลงาน มึงว่าคนจะเลือกเพื่อไทยไหมอ่ะเลือก ไอ้คนจน15 ล้านคนมันเลือกเพื่อไทยแน่เพราะว่ามันได้ไปคนละหมื่น ข้าราชการเลือกเพื่อไทยไหมเลือก เพราะว่าเพื่อไทยพอไอ้เศรษฐามาเป็นมันขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการทั่วประเทศ ไอ้ประยุทธ์เหี้ยอยู่10 ปีไม่เคยขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการกดขี่ทหารมันเป็นทหารแต่มันกดขี่ทหาร มันไม่เคยช่วยสวัสดิการอะไรเลย แล้วเนี่ยมาลบเนี่ย ตำรวจตระเวนชายแดนทหาร ที่รบกับพม่าเขมรเนี่ยตายเมื่อก่อนได้แค่ล้านเดียวนี่พิการกับตายได้10 ล้านมึงว่าคนเหล่านี้จะเลือกพรรคเพื่อไทยไหมเลือก แล้วก็รถไฟฟ้า แก้แบบทุกสาย20 บาทมึงว่าคนกรุงเทพจะเลือกเพื่อไทยไหมเลือกเขาไม่เลือกพรรคมึงหรอกเลือกมาแล้วเสียของมีแต่เป็นฝ่ายค้านไอ้ควายพ่อมึงตายเขาเรียกให้มึงมาทำงานไอ้พรรคประชาชนไอ้ธนาธรไอ้เท้งไอ้หัวควาย เขาเลือกมึงให้มาทำงาน ไม่ได้เลือกให้มึงมาเป็นฝ่ายค้านไอ้ควาย มึงว่าเขาจะเลือกมึงเหรอคนกรุงเทพเขาก็เลือกเพื่อไทยเพราะว่ามันทำให้รถไฟฟ้า20 บาท แล้วล่าสุด ไม่สบายไม่ต้องไปโรงพยาบาลถ้าไม่ต้องผ่าตัดอะไรไม่สบายเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไปร้านขายยาหรือคลินิกที่เข้าโครงการกับรัฐบาลเอาบัตรประชาชนไปใบเดียวไปบอกเขาได้ยาฟรีไม่ต้องเสียตังค์5 เรื่องเนี่ยยกมาเนี่ย มึงว่าคนเขาจะเลือกเพื่อไทยไหมหรือเลือกพรรคมึง พรรคมึงเนี่ยต่างสงครามมาเนี่ยคนเกลียดพรรคมึงทั้งประเทศ เพราะสสของมึงเหี้ยไม่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ตอนนี้สงครามชาวบ้านเขาวิ่งหลบหนีลูกระเบิดตายคาที่ตั้ง8 คน10 กว่าคน พวกมึงเคยลงพื้นที่ไปช่วยเขาไหม ไปเยี่ยมที่ศูนย์พักพิงยังไม่ไปเลยไอ้สัตว์ มึงคิดเลยว่าเขาจะเลือกพรรคมึงอ่ะ มึงก็รีบจับมือกับเพื่อไทยแล้วเป็นรัฐบาลไปเลย มึงไปพูดเรื่องไร้สาระ ต้องแก้รัฐธรรมนูญ4 เดือนแล้วยุบสภา มึงก็รู้ว่ามีพวกสลิ่มตั้งเยอะมันไม่ให้มึงเป็น มันไม่ให้แก้ สลิ่มมันก็ต้องออกมาขัดขวาง เดี๋ยวมันก็ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศพวกมึงก็จะตกงานทั้งประเทศไอ้ควาย ทีนี้ตกงานยาวเลยสลิ่มยึดอำนาจไป10 ปี เหมือนกับที่ไอ้ประยุทธ์ไงยึดไป10 ปี นี่ยึดต่ออีก10 ปี พวกมึงจะตกงานยาวเลยไม่มีเงินเดือนพอมันยึดอำนาจมันจะเอาพวกมึงเข้าคุกหมดเข้าใจหรือเปล่าอีพรรคส้มไอ้ควาย